เชิญครับที่นี่ร้านประจาของผมเองครับสวัสดีครับท่านเออไนโต๊ะที่พวกพี่จองไว้อะน้องเชิญทางนี้เลยครับโต๊ะวีอพีสำหรับทุกท่านเลยนะครับเอาครับอย่างนี้ครับเชิญครับตามสบายเลยนะครับมื้อนี้ผมจัดการเองลองเมนดูนี้ดูสิครับมื้อนี้ฟินสุดๆเลยค่ะอร่อยมากครับ รสชาติดีมากครับเมนูของหวานสุดพิเศษสำหรับพวกท่านมาแล้วครับรู้ใจตามสบายครับก็เป็นซะอย่างเงี้ยกงจนเหมือนเป็นเรื่องปกติแล้วทำไมอ่ะใครๆเขาก็ทำเหมือนทางนั้น รับเมนูพิเศษเพิ่มด้วยไหมครับท่านไม่ครับพบเบาะแสการทุจริตอย่าปล่อยเฉยเจอแจ้งจับทางมีการยึดทรัพย์เจ้าหน้าที่รับที่ร่ำร,รวยผิดปกติมีสิทธิ์รับเงินรางวัลสินบนตอบแทนสูงสุด100ล้านบาทภายหลังคดีสิ้นสุดแล้วและทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน เมื่อทุจริตอย่าทิดเวรอดรับโทษทางกฎหมายปรับ1 0 0 0 0แถึง4 0 0แสนบาทยึดหรืออายัดทรัพย์จำคุกตลอดชีวิตและโทษสูงสุดประหารชีวิตร่วมกันตัดวงจรสินบนไม่ทนทุกการทุจริตพบเบาะแสการทุจริตแจ้ง1205